ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีชาวกัมพูชาทยอยกลับมาที่ด่านช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษอีกครั้งก่อนที่จะยื่นเอกสารกับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเพื่อเดินทางกลับประเทศก่อนที่ในเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีเจ้าหน้าที่ด่านช่องจอมขออภัยค่ะด่านช่องจวมจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาจะเปิดด่านช่องจวมเพื่อให้ชาวกัมพูชาที่ตกค้างเกือบหนึ่งร้อยคนกลับเข้าประเทศ นอกจากนี้ยังอนุญาตให้รถยนต์ส่วนบุคคลและรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ทะเบียนกัมพูชากลับข้ามฝั่งได้โดยใช้เวลาเพียง สิบ นาทีในการระบายคนและรถยนต์ก่อนที่ทางการกัมพูชานั้นจะทำการปิดด่านช่องจวมอย่างไม่มีกำหนด สำหรับชาวกัมพูชาที่ตกค้างส่วนใหญ่จะเดินทางมาพบแพทย์และก็รับยาที่โรงพยาบาลในจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานีตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วแต่เดินทางกลับไม่ทัน โดยตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ด่านช่องจวมไม่ยอมเปิดด่านให้ชาวกัมพูชากลุ่มนี้ข้ามแดนกลับประเทศและแนะนำให้ไปที่ด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งห่างจากจุดนี้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรแทนแต่สุดท้ายค่ะมีการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศจนกระทั่งทางฝ่ายกัมพูชานั้นยอมเปิดด่านให้พลเมืองของตัวเองนั้นข้ามกลับไป สำหรับด่านช่องจวมและช่องจุบโกกีตรงข้ามช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์เป็นด่านชายแดนสองแห่งที่ทางการกัมพูชานั้นสั่งปิดด่านเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยจะสั่งปิดช่องสายตะกูในเวลาต่อมาเพื่อเป็นการตอบโต้ ขณะที่ผลกระทบของการปิดด่านช่องจวมทำให้ชาวกัมพูชาไม่สามารถข้ามมาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ ส่วนพ่อค้าและแม่ค้าชาวไทยโดยเฉพาะที่ตลาดเมืองใหม่ช่องสงำก็ไม่สามารถขายสินค้าได้จนแทบจะกลายเป็นเมืองร้างเพราะว่าร้านค้าเกือบร้อยละเก้าสิบปิดให้บริการค่ะ ส่วนที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์มีแรงงานชาวกัมพูชารวมถึงรถบรรทุกมันสำปะหลังที่ตกค้างในฝั่งกัมพูชาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คันเริ่มทยอยข้ามแดนกลับประเทศไทยค่ะ ขณะที่บรรยากาศการค้ายังมีการนำเข้าสินค้าจากฝั่งประเทศไทยตามปกติยกเว้นผักสดผลไม้ที่ห้ามนำเข้า สำหรับจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมเปิดทำการวันจันทร์พุธศุกร์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาตามมาตรการควบคุมเวลาเปิดปิดด่านของกองทัพภาคที่สองค่ะ